สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พ่อหนูจรครับ
ค่ะพ่อหนูจร พุดผา
ครับ
อยู่ที่
บ้านบุเปือยครับ
บ้านบุเปือยตำบลบุเปือย
ครับ
อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ
วันนี้ทีมงานกินสบายใจลงประชุมกลุ่มเกษตรกร แล้วก็ช่วงบ่ายก็ลงเยี่ยมแปลงสมาชิกนะคะ เพื่อให้คำแนะนำ
ครับ
พ่อหนูจรนี่เป็นสมาชิกของ พี จี เอส กินสบายใจที่ผ่านการรับรองแล้วเนาะ
ครับครับ
แล้วก็ปีนี้ก็มีสมาชิกใหม่หลายท่าน
เพิ่มขึ้นครับ
ที่ให้ความสนใจ
แล้วก็ ผู้ต้องการเรียนรู้อีก
โอ้เยอะเลยนะคะวันนี้
ครับ มีเยอะครับ <laughs> ครับ
เดี๋ยวจะพาไปชมแปลงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่า ซึ่งแปลงของพ่อเป็นแปลงผลไม้อินทรีย์
ครับ
พื้นที่กี่ไร่นะคะพ่อ
สิบเอ็ดไร่ครับ
พื้นที่สิบเอ็ดไร่ มีอะไรบ้างคะ
มีเงาะทุเรียน มังคุด ขนุนน้อยนามะพร้าว
มะพร้าว อ๋อ
มะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโม
เยอะเลยนะคะ ค่ะ ป่ะพ่อไปชม
<laughs> ครับครับ
พาสมาชิกชมไปพร้อมกันนะคะพ่อ
ครับครับเชิญครับ
เชิญทางนี้นะคะ ชมไปพร้อมกันนะคะ เชิญทางนี้นะคะ ป่ะ เราเดินเลยพ่อ พ่อนำเดินเลย
ไปเด้อไปเด้อ
สิบเอ็ดไร่
เอ่อมันจะมี มีขนุนบักล่องกองครับ มีล่องกอง
ค่ะ ค่ะ
นี่ลิ้นจี่ลิ้นจี่นะครับเป็นดูไบครับพันธุ์ดูไบ
<laughs> ยังไม่มี
ไม่มีลูกเลยครับ
ค่ะ พ่อ พ่อจัดโซนปลูกยังไงคะ
ผสมผสานครับ
ผสมผสานเนาะ
ครับจะจะรวบรวมไปเลยว่า
ทั้งสิบเอ็ดไร่นี้ผสมผสานไปเลย
ปลูก ครับ เสียไร่ครับ
แต่ทำไมพ่อถึงเลือกมาทำผลไม้คะ หรือว่าที่น้ำยืนเนี่ยต้องเด่นๆผลไม้อยู่แล้ว
เอ่อใช่ครับและแล้วก็ ที่ปลูกอย่างอื่นเนี่ยปลูกมันปลูกอะไรปลูกแล้วปลูกอีกไถแล้วไถอีกไถทุกปีปลูกทุกปี
ค่ะ
ไม่รู้จะจบ เสียค่าไถเสียค่าแรงงานตลอด แต่เรามาปลูก ผลไม้นี่ปลูกครั้งเดียว ไม่รู้ว่ามันจะจบเวลาไหนครับ
อืม
อันนี้มะไฟ
ค่ะมะไฟ
ที่มะเฟืองมะไฟเนาะ
ค่ะ ปลูกผลไม้ในระบบอินทรีย์นี่ปลูกยากไหมคะพ่อ ข้อท้าทายมันคืออะไรบ้าง
เออ มันที่ใจครับ ว่ามันจะยากหรือหรือยังไงถ้าถ้าคนไม่ได้ทำว่าจะมันยากยากที่สุดครับ แต่เราทำไปศึกษาไปเนี่ยเพราะว่ามัน มันไม่ยากเท่าไหร่ มันดีอีกเพราะว่าเราไม่ ไม่สนกับเคมีนะครับ เราจะหาของของเราเนี่ยผลไม้มันร่วงมันหล่นลงมาก็หมัก เป็นปุ๋ยได้หมดเลย ใบไม้นี่นะครับ ตัดลงไปมันจะทับถม ทำอินทรีย์จะทำให้แผ่นดินสูง
อืม
ดินจะสูงขึ้นนะครับ
หมุนเวียนใช้ในแปลง
ใช่แล้วมัน
ค่ะ
ไถ ตัดกบลงมาแล้วมันจะสูงสูงสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม ค่ะพ่อ
แล้วก็มันจะเปลี่ยนดินจากสีแดงมันจะเป็นสีคล้ำๆ
ค่ะ
แต่ขุดลงไปข้างล่างมันจะเป็นสีแดง
แต่ที่น้ำยืนนี่ส่วนใหญ่เขาทำเกษตรเคมีกันเนาะพ่อ พื้นที่น้ำยืน
ประมาณเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
คนทำผลไม้อินทรีย์มีเยอะไหมคะพ่อที่น้ำยืน
ก็มีด้วยใจครับแต่ไม่ได้รับรองคือคือสม สมัครใจทำ
อืม
ไม่แต่ คือทำด้วยใจไม่ไม่รู้ว่า กฎกติกาหรือข้อระเบียบข้อบังคับเขาไม่รู้แต่ว่าเขาทำด้วยใจว่าเออเขาไม่ใช้เคมีเขาก็ว่าทำอินทรีย์แล้ว
ค่ะ อ่าอ่าค่ะพ่อ
อย่างนั้นครับ
แล้วพ่อคิดยังไงถึงมาเข้า พี จี เอส กินสบายใจ ไม่ทำด้วยใจเหมือนคนอื่นเขา
เออ เพิ่งรู้จาก พ่อ
พ่อไพโรจน์ค่ะ
ไพโรจน์พ่อไพโรจน์มามาเชิญไป
โอ
ไปขายผลไม้ด้วยกันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาอินทรีย์เขามี
้ ค่ะ ใบรับรอง
หนังสือรับรอง ของเราอินทรีย์ไม่มีเลยนะครับ
ค่ะ
ก็อินทรีย์แบบว่า
พูดเอง
รับรองเองรับรองตัวเอง
รับรองเองค่ะ
ก็คือเออเอออินทรีย์เฮาของเฮานี่ละอินทรีย์
ค่ะ
แต่ ไปดูแล้วว่ามันเออมันก็ มันน่าจะทำได้คืออย่างเราเราเคยใช้
อืม
ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์แต่มันเป็นที่เขาไม่ได้รับรองแต่ก่อนนะครับ เราก็ว่ามันเป็นอินทรีย์
ทีนี้ไม่ใช่
แต่เราไม่รู้จาก จี พี เอส แล้วมันไม่ใช่
อ่า ค่ะ
ต้องรับรอง เอ่อให้ จึงจึงจะเรียกว่าอินทรีย์ก็เลยปรับเปลี่ยนจากวันไปอบรมเราไม่เลิกไม่ใส่แล้ว
ค่ะ
เลิกเรามาทำเองหมักเองนะครับ
อืม
แต่มันต้องขยัน
ค่ะพ่อ
ถ้าไม่ขยันแล้วไม่สำเร็จแน่ครับ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เออ
โอ
นอกจากนี้แล้วนะครับอันนี้อันนี้เกิดจากฝนลมพายุครับ
้ โอ้ ที่พายุเข้าเมื่อสักครู่นี้
พายุเข้าลมมันหมุนเวียนครับหมุนขนาดกอไผ่มันยังลงเลยครับ
ค่ะ แสดงว่าปัญหาใหญ่ๆนี่อยู่ที่สภาพอากาศใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ครับใช่
อืม นี่คือต้นเงาะ
เงาะครับ <laughs> เป็นเงาะโรงเรียนอันนี้เป็นหกปีครับ
กี่ปีคะพ่อเงาะต้นนี้ โอ้หกปีนะคะยังเป็นลูกเขียวๆอยู่
หกปี ครับ
ค่ะ
อันนี้มันจะประมาณประมาณกลางเดือนพฤษภาก็จะสุกแล้วครับจะได้กินแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าถ้ามากลางเดือนพฤษภาเราจะได้ชิม ชิมผลไม้อินทรีย์
ค่ะ
นะครับอันนี้ทำตั้งแต่วันเกิดเลยครับไม่ได้เคยได้ใส่เคมีแม้แต่นิดเดียว
อืม
นะครับ แต่ก่อนเราใส่ เอ่อปุ๋ยปุ๋ยไม่ได้หมักเนาะ เอาลงเลยครับ แต่เวลาไปอบรมแล้วมันต้อง ผ่านการหมักหกสิบวันนะครับมันจึงจะได้ครับ
ต้องหมัก ในกระบวนการที่เหมาะสม
ครับ
ค่ะ
สังเกตได้ว่าอินทรีย์ขนาดไหนดูครับ
<chuckles>
อันนี้มัน
อ๋อ
มันเกือบจะทุกต้นเลยนะครับ
ค่ะ อันนี้คือคืออะไรคะพ่อ
<laughs>
มิ้ม
บ้านเราว่ามิมครับ
มิ้มนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
มิม เนี่ยมันจะโยดลงหรือเปล่ามันจะสลองคนหรือเปล่า
แล้วมันมันมันกัดเราไหมคะพ่อนี่
เออมันถ้ากัดก็จะเป็นมี มันจะมีผึ้งผึ้งโกนผึ้งอะไรผึ้งโพรงมาอยู่ด้วย
อ่า
นะแต่แต่ตัวนิ่มเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ <laughs> มัน
มิมมิม
เออมิ่ม
มันมันให้ประโยชน์กับเรายังไงคะพ่อการที่มีสัตว์แบบนี้
ช่วยผสมดอกไม้ครับช่วยช่วยผสมเกสรครับ
โอ้
ตื่นเช้ามานี่เวลาเกสรเออมันดอกเนี่ยมันจะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
เออเมื่ออย่างเกาเราเกาลัดนี่ครับมันจะมีเอ่อนนนเกาลัด
ค่ะ เกาลัดโอ
เอ่อเกาลัดนี่มันจะ
้
มันจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ค่ะ
มันจะมีอาหารกินทั้งปีกล้วยกล้วยมันจะมีตลอดเลยครับ ออกดอกมา ผึ้งแมลง <laughs> มันจะช่วยผสมนะครับ
อืม เดี๋ยวมาที่เงาะอีกนิดนึงพ่อมันมันดูแลยากไหมคะพ่อต้นเงาะนี่
อันนี้ ต้นเงาะนี่ครับ เขาบอกว่าถ้าไม่ฉีดสารเคมีไม่ฉีดยาเพี้ยอะไรเนี่ยนะมันจะไม่ได้กิน
ค่ะ
แต่เราพิสูจน์แล้วว่ามันได้ครับ
เออ
เพราะว่า มันถ้าเราไม่ใช้เคมีมันจะ มันจะสร้างภูมิคุ้มคุ้มกันของมันขึ้นมาเอง เอ่อโดยเฉพาะนะครับใบนี่นะครับมันจะแข็ง
โอ้จับดูจับดูเลยนะคะแข็งค่ะ
ครับดูมันจะแข็งครับ ถ้าถ้าเราใส่เคมีมันออกยอดมามันจะอวบ
ค่ะ
อวบเมื่อไหร่แล้วครับเพี้ยแมลงมันจะลงทันที
อืมอันนี้มันแข็งแรงตามธรรมชาติ
แต่นี้แต่แต่นี้มันก็มาครับ มันกินบแสบ
ค่ะ
มันแข็งครับ
<laughs> หนีไปเองใช่ไหมคะ
ไปเองครับ <laughs> อันนี้เหมือนกันครับดูดิ
ค่ะ อืม อันนี้ทุเรียนนะคะ
แต่แต่ก่อนเขาว่าอัน
ทุเรียนอินทรีย์
อ่า หมดแดงเฝ้ามะม่วง
จองได้ไหมคะพ่อ
หมดหมดแดงเฝ้ามะม่วงแต่บัดนี้หมดแดงเฝ้าทุเรียนครับ
ค่ะโอ้
เออนี่
มีกี่มีกี่ลูกนี่ต้องนับแล้วนี่นะคะ
มันจะเปลี่ยนใหม่แล้ว
ต้องนับแล้วนะคะ
<laughs> เออ อันนี้
กำลัง
อัน
มันมันจะหล่นไหมคะพ่อนี่หรือว่ารอดตายแล้ว
อ่ะ มันมันอยู่แล้วอยู่แล้วครับมันมันมันหมดแล้ว
อยู่แล้ว โอ้
อันนี้มันจะไปเก็บ กินได้ก็คือวันที่สิบสองมิถุนาครับ
ค่ะอุ้ยหนูนับวันลง <laughs> จ่ายตังค์ไว้วันนี้เลยดีไหม
<laughs> ร้อยร้อยยี่สิบวันก็นับไปเลย
ค่ะ
<laughs> นะครับ เออ
แล้วทุเรียนนี่เราดูแลมันยากไหมคะพ่อปลูกในระบบอินทรีย์
ก็ก็เหมือนทั่วไปแหละครับ
เหมือนทั่วไป
เขาบอกว่ามันยากแต่แต่ที่มันยากก็คือการควบคุมระบบน้ำ
อืม
แล้วก็สภาวะอากาศ
แสดงว่าเป็นจุดจุดที่เราต้องดูแลสำหรับการทำผลไม้ทั้งสวนเลย
ใช่ครับใช่ระบบน้ำต้องควบคุมระบบน้ำครับ
เรื่องน้ำควบคุมยังไงคะพ่อ
เอ่อก็คือให้ให้ต้องดูว่ามันต้องการน้ำหรือยัง
อืม
และมันขาดน้ำมันจะแสดงอาการออกเลย นะครับ เงาะเหมือนกันนะครับ เอ่อถ้า ถ้าเราจะปล่อยไปตาม เอ่อธรรมชาติของมันนะครับมันจะออกบ้างไม่ออกบ้าง
อืม
เงาะนี่ถ้า สิ้นผลไปแล้วนี่เราก็ปล่อยไป จนกว่าใบมันจะเฉานิดหนึ่งแล้วก็ให้น้ำทีละนิดทีละนิดไป ถ้าให้น้ำเยอะมันจะออกยอด ออกยอดคือยอดมันแสดงออกยอดก็คือ เอ่อยอดมันจะเป็นสี สีทองคันสีทองเนี่ยมันจะจะไม่มีลูกนะครับ มันต้องเป็นยอดสีสีดำ
อืม ค่ะ
สีดำเนี่ยมันจะถ้าสีดำเลยเราก็ให้น้ำน้อยๆลงไปนะครับ ถ้าเป็นสีทองแล้วก็งดน้ำไป
ค่ะ อืม
แล้วมันจะเปลี่ยนนะครับ มันจะเปลี่ยน
แสดงว่าอย่างหน้าแล้งนี่เราให้น้ำสัปดาห์ละกี่วันคะพ่อ
เออผมให้วันเว้นวันครับ
วันเว้นวันเลย
ครับวันเว้นวัน
แล้วหน้าฝนล่ะคะ
หน้าฝนนี่ก็แล้วแต่
ธรรมชาติเลย
เอ่ออันนี้ก็เว้นวันเว้นวันดูเมื่อวานนี้ให้พรุ่งนี้ก็จะให้อีกครับ
ค่ะ อืมอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นนะคะ
ครับชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือมันจะคุมนะครับเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อห่มดินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ห่มดินเราก็ใช้ใบไม้ใบกล้วยนี่แหละตัดตัดตัดเอามาห่มนะครับ กล้วยไม่ไม่ได้ทิ้งนะครับ เป็นเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยครับ
ค่ะ
และอีกอย่างเอ่อเวลาเวลาฝนมานะครับ ถ้าถ้าเราใช้เคมีนี่ มันจะเห็นรอยเซาะล้างเป็นคลองร่องน้ำไป
อืมอืม
แต่นี่มันไม่ไม่ไปนะครับ เพราะว่ามันจะต้นหญ้าต้นอะไรมันจะชะลอน้ำนะครับ
ค่ะ
มันจะให้น้ำนี่ซึมลงไป
ค่ะ
แล้วก็มันจะทำให้ชุ่มชื้นตลอดนะครับ
อืม เราก็ไม่ไม่ไม่มีการใช้สารเคมีเนาะอย่างหญ้านี่ก็ยังมีเหมือนเดิมที่ช่วยปกคลุม
ครับสวยงามครับ ที่ที่เขาที่เขาบอกว่ามันทำยากก็คือเขาไม่ได้ทำ
ช่วยปกคลุม อ๋อ
เอ่อมีเพื่อนอยู่ที่โนนป่าเราเขามาดูบอกว่า มันเฮ็ดจังไดอันอินทรีย์มันสิได้กินบ่เมียสิบ่ได้นุ่งกระสอบบ่
<laughs> ค่ะ
ย่านเมียนุ่งกระสอบย่านมันบ่ได้
ย่านบ่บ่ได้ขาย
แม่น
บ่ได้กินบ่ได้ขาย
ย่านแม่งกินหมด
ค่ะพ่อ
บาดเพิ่นมาเห็นว่าเอ้าบ่ได้สีดมันก็อยู่ได้ตัวนี้เราอะ
เออของเรามันมันอยู่ที่ระบบความหลากหลายหรือเปล่าคะพ่อดูพ่อปลูกไม่ได้ปลูกเงาะอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับมันจะหลากหลายครับมันหลากหลาย
แต่ว่าอย่างนี้นะคะเป็นฝรั่ง
เออฝรั่งครับ
แล้วก็ต้นนั้น
มังคุด
เป็นมังคุดนะคะฝั่งนี้ก็กล้วยอ่ากล้วยฝั่งนี้ก็ทุเรียน
เออแล้วก็มีลูกด้วย เออ มันก็ผสมผสานกันไป
แล้วก็ตัวนี้เป็นเงาะนะคะ
ด้านนี้ก็เป็นมะไฟ
มะไฟนะคะ
มะไฟสีสีม่วงครับ
ค่ะ
ลูกดก
โอเค
อันนี้ก็มีทั้งหวายทั้งอะไรเนาะ
ค่ะ
หวายนี่ก็ไม่ได้ปลูกเองเพราะว่านกมาปลูกให้
อืม
ปลูกข้างบนนะครับ
ค่ะ
แล้วนกก็เอามาเอาลงมา
สมาชิกของน้ำยืนเรามีผลไม้ค่อนข้างหลายแปลงรวมทั้งรายใหม่ด้วยเนาะพ่อที่ไปดูเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับใช่ ครับครับ
ปีนี้ก็มี
มีผสมส่วนมากจะเป็นผสมผสาน
สมาชิกรายใหม่มาเติมขึ้นมากขึ้นพ่อว่ามันมันปีนี้มันที่มันมีคนหลายๆคนเข้ามาเติมมากขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะพ่อ
เอ่อเกิดจาก
เหมือนมีการตื่นตัวมากขึ้น
เกิดจากการเอ่อก็ก็การพูดคุยกันประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะจะเป็นสมาชิกกลุ่มกลุ่มแปลงใหญ่เวลาเวลาผมได้มีโอกาสได้พูดผมก็พูดเรื่องอินทรีย์และถ้าเขาใช้เคมีเนี่ยเขาจะไม่ฟังเลยนะเห็ดไปโลดนิมนต์เสิร์เลยเขาหน่อยเขาว่า
อืม
ก็เป็นจังสันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาเฮ็ดเบิ่งแล้วผมว่ามันไปได้นะครับ
ค่ะ
คือเอ่อโดยเฉพาะเรื่องดินเฮานี่มันจะดีคอยดีขึ้น มันจะเป็นดินแบบดินป่าดินเขา
อืม
ครับ สังเกตดูนะครับ มันจะสีคล้ำเวลา อันนี้มันย่อยสลายไปเนาะตัดนี่เฮาประมาณเดือนหนึ่งตัดเทื่อหนึ่ง
อืม
คันตัดน้อยๆเนี่ยมันบ่ได้บ่ได้ปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
ให้มันสูงสูงนะครับ สูงขึ้นมาจะเพียงหัวเข่าเพียงอันนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ตัดลงไปแล้วมันจะหนานะครับ
โอ้ ค่ะ
หนาแล้วมันก็ย่อยลงมามันก็เป็นปุ๋ยได้เลยครับ
ค่ะพ่อ
อันนี้เฮาก็อาศัยอาศัยปุ๋ยธรรมชาติซอยน้ำเอ่อเฮาก็ใส่ปุ๋ยน้ำมักไปแล้ว เมื่อวางอาทิตย์ที่ก่อนที่แล้วมาฝนตกมาเฮาก็ใส่เลย
ค่ะ ค่ะ
ใส่ต้นละห้าลิตรต้นละห้าลิตรนะครับ
อืม
ใส่นิดหน่อยเนี่ยโอ้ยมันซ้ำผงชูรสแล้วมันบ่ได้หยังมันบ่คือผงชูรสได้เข้ามา
ค่ะ
ผมก็ใส่รอบเลยนะครับเทบุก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 ห้าลิตรต้นละห้าลิตรห้าลิตรครับ
โอ้
แล้วมันก็จะออกออกยอดขึ้นอยู่ตลอดนะครับ เขาบอกว่าคำมันออกยอดแล้วมันสิล้นผลว่าดูแล้วมันก็ยังอยู่นะ
อืม
<laughs> อันนี้ผมบอกว่าถ้าถ้าเราได้ทดลองเดี๋ยวนี้ผมกำลังกำลังทดลองว่า ปุ๋ยที่เราทำปุ๋ยน้ำหมักนี่มันจะทำให้เอ่อเหมือนกับปุ๋ยเคมีเขาไหมมันจะมี เอ็น พี เค แล้วก็ธาตุหลักธาตุรองอะไรนี่เราจะหาอะไรมาใส่มาเสริมนะครับ
อืม
เราก็ทดลองทดลองอยู่คนเดียวนี่แหละนะครับ ก็อาศัยกำลังใจจากเพื่อนๆจากอาจารย์หน่อยนี่แหละ
ค่ะ
<laughs> นะครับ
โอเค ปีนี้ก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอยู่พ่อ
ใช่ครับใช่
เท่าที่ดูเห็นวันนี้ มีหลายคนที่มีความตั้งใจ ถ้าเป็นแกนนำกลุ่มก็ยิ้มละ มีเพื่อนแล้ว
จะก็จะมีมดแดงด้วยนะครับ
ค่ะ
อีกอย่างก็คือถ้าเป็นหนอนเนี่ยนะครับ
อืม
มดแดงมันจะขนเขาหั่งมันเลย
ค่ะ
ถ้าเฮาบ่ใส่เคมีโอ้ถ้าเฮาบ่ใส่เคมีพวกสัตว์พวกหยังนี่นกกาห้องบินแซวย่ามมือเสามานะครับ
โอ้
มันหลายครับนก
ค่ะ ค่ะ โอ้พ่อ หนูออนซอนต้น
เนาะ
ใช้ระบบนิเวศช่วยด้วยเนาะพ่อส่วนหนึ่ง
แม่นครับนี่อันนี้เบิ่งจะผิวจะงามครับ
โอ้สวยนะคะ
เขาบอกว่าคันบ่ฉีดยาขัดผิวเนี่ยมันบ่งาม
อ๋อนี่นี่
อันนี้บ่ได้ฉีดหยังครับ
ค่ะ เอี่ยมเลย
<laughs>
อีกอีกกี่วันจะสุกคะพ่อนี่
เออก็ประมาณประมาณต้นต้นเดือนพฤษภาครับ
โอ้แสดงว่าสัก
อีกประมาณยี่สิบวัน
สักพฤษภามิถุนานี่เตรียมท้องมาใส่เลยที่สวนพ่อนี่
ครับ <laughs>
ทั้งเงาะทั้งมังคุด ต้นนี้กี่ปีคะต้นเล็กๆทำไมออกลูกเร็วจัง
ตัวนี้ห้าปีครับ
ห้าปีอืม
ครับห้าปี มันมันมันจะช้าหน่อย
ค่ะ
แล้วก็จะต้องอาศัยพืช
ชนิดอื่นเป็นพี่เลี้ยง
เป็นพี่เลี้ยงครับถ้าปลูกกลางแจ้ง
อย่างนี้ก็กล้วยกล้วยใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ครับใช่ต่อไปนี่กล้วยมันจะหมดแล้ว
อ่านี่
มันจะหมดแล้ว
ค่ะ
ปลูกกล้วยนี่คืออาศัยให้เป็นร่มเงาแล้วก็เก็บความชุ่มชื้นช่วยกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้ามันไม่มีกล้วยแดดมาแดดจัดมามันก็จะแห้งครับ
อืม
ดินจะแห้ง
ไปเดี๋ยวไปหาสมาชิกกัน
<laughs>
ก็ พ่อมีเพจไหม
กำนันบ้านนอก
อ๋อ ถ้าลูกค้าผู้บริโภคสนใจอยากรู้จักพ่อมากขึ้นติดต่อที่ไหนคะ
กำนันบ้านนอกครับ
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กกำนันบ้านนอก
กำนันบ้านนอกเลยนะคะ
ครับ หรือหรือจะโทรมาก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ แจกเบอร์หน่อย
ศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหกสาม
ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งหกสาม
เจ็ดหนึ่งหกสามนะคะ
ครับ
คุณพ่อหนูจร พุดผา
พุดผาครับ
บ้านบุเปือยตำบลบุเปือย
บ้านบุเปือย
อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี
อันนี้อันนี้ผมลองแต่งดูนะครับ
สมาชิก พี จี เอส กินสบายใจเรานะคะ
ถ้าแต่งแต่งแล้วมันมันจะมันจะไม่ได้เยอะ
อืม
เพราะว่ามันมันจะต่างแตกต่างกับอย่างอื่นนะครับมัน
ค่ะ โอ้
มันจะลูกมัน
แสดงว่าไอ้มังคุดนี่ไม่ต้องแต่งเลย
เอ่อก็แต่งบ้างแต่ไม่ให้มันเยอะขนาดนี้ครับ
แต่งเลย อ่า อันนี้เอาออกเยอะเกินไปนะคะ
ครับเอาออกเยอะก็ลองทดลองดูนะครับ
ค่ะ อ่า
ไอ้ที่มันออกน้อยๆมันก็เยอะ
ค่ะ
อันนั้นมันก็มันก็ก็มีลูกเยอะครับ
ค่ะพ่อ โอเค
ก็มีหลายต้นนะครับ มีหลายต้น
ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
มีมะม่วงมะม่วงด้วยนะ
ค่ะ